ดูครับ ออกมากัดจนได้ครับ นิวหยดยางแก้คันครับ ใส่ใช้ได้ใส่ใช้ได้ กัดแล้วลดคันนิดนึงฮะ แต่ปลานานี่จะลด คันส่งสายนานไม่ได้นะครับ นี่ฮะ นิวหยดยางแก้คัน ลุดกัดติดมินครับ นิวหยดยางแก้คันนะครับผมตัวนี้สีเดิมวันนี้ใช้สีเดียวครับ นี่ฮะ กับปลาช่อนนา ไซส์นี้ก็โอเคเลยนะครับไม่น่าเกลียด อ้วนตับ ฝากไว้ด้วยครับนิวหยดยางแก้คันเหมาะมากๆเลยสำหรับปลานาน้ำท่วมนะครับเนี่ยฮะมันมีช่องอยู่ตรงนั้นนะฮะที่เห็น ก็ได้ผลครับ ได้ปลามาหลายตัววันนี้ใช้ตัวเดียวได้3ตัวแล้วครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้ จะได้ปลากี่ตัวและสภาพเหยื่อเนี่ยมันจะยังโอเคไหม แต่ตัวนี้ผมตีมานานแล้วนะฮะสภาพเหยื่อยังเหมือนเดิมเลย ใบสปรินคู่นะครับ โอเคครับเรียบร้อยดีครับผม